สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง My Mint Channel แล้ววันนี้นะคะมิ้นกับทีม MNC นะคะก็ได้มาที่กรุงเทพนี้นะคะเพราะทีม MNC นะคะเขาจะมาคุยงานกันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าตอนนี้พี่ๆเขาทำอะไรกันตามมาเลยค่ะ คนแรกของเรานะคะก็คือพี่หนุ่มค่ะ
ดีครับ
วันนี้น้องไก่มาทำอะไรคะ
ตัวนี้มาคุยงานครับ แล้วก็วันนี้เราจะไปหายูทูบเบอร์ชื่อดัง ตื่นเต้นมาก
ใครอยากรู้ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมินก็ได้ขึ้นเครื่องจากเชียงใหม่นะคะตั้งแต่6 โมงเช้านะคะถึงที่นี่ก็ประมาณ8 โมงนะคะหลังจากคุยงานเสร็จนะคะทุกคนรอติดตามนะคะว่ามินจะไปพบใครวันนี้ระหว่างที่รอรถแท็กซี่นะคะตอนนี้พี่หนุ่มกับพี่ขวัญก็ได้ไปติดต่อรถแท็กซี่นะคะรอมานานเหมือนกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราถึงบริษัทแล้วนะคะแต่เราไม่บอกว่าบริษัทอะไรแต่ตอนนี้เราขอไปกินข้าวก่อนหิวข้าวมากตอนนี้ นี่หลังจากที่เราไปกินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยงานกันต่อเลยไปกันเลยค่ะไป เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราคุยงานเสร็จแล้วนะคะเราก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วเราก็ได้มาแต่งตัวกันนะคะเพื่อที่จะไปหายูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นใครนะคะตอนนี้มินก็ตื่นเต้นมากเลยคนได้ยินเสียงเปียโนไหมเดี๋ยวเราไปดูพี่ขวัญเล่นเปียโนกันไป
ฉันเคยล้มลง
ไม่ใช่
ฮัลโหล
เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงกำลังดังนะผมไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ช่องไมมิ้น
ไม่ได้ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมินก็ได้รอฝนหยุดตกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยบรรยากาศข้างนอกนะคะ ว่าฝนตก นี่ทุกคนรอใช่ไหมตื่นเต้นไหม อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ายูทูบเบอร์ประเทศไทยของเราเป็นใคร
ใคร
ไม่บอก
บอกก่อนได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ตื่นเต้นจังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ ทุกคนทุกคนทุกคนตอนนี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังกำลังจะมาถึงแล้วตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปแอบถ่ายกัน เห็นไหมทุกคนพี่ขวัญกับน้องก๊อฟกำลังยืนรออยู่
หนุ่ม นะ ใช่
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้อยู่กับ My Mate Nate เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะไปทำอะไรกับ My Mate Nate เย่ทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะคะเรารอยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคะ เราไปดูตรงนู้น นู่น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  คือตื่นเต้นมา เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มินก็ได้มาถ่ายคลิปกับ My Mate Nate นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะหลังจากที่พี่ๆทั้ง 4 คนอ้าวไม่ใช่ พี่ๆทั้ง 2 คนแล้วก็ไกด์1คนแล้วก็น้องก๊อฟ1คนนะคะ ไปยิงเพนบอลมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแผลเขาเป็นไงบ้างเริ่มจากน้องเล็กสุดของเรานะคะ คือน้องก๊อฟค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ
ของผมโดนนิดเดียว
โอ้
นิดเดียวนิดเดียว อยากโดนอีกสัก10 เมตร
ต่อไปก็จะเป็นของน้องไกด์นะคะ ขอดูหน่อย
นี่ครับผม โอ้สวัสดีครับ
ต่อไปของพี่เนทค่ะ
ตรงนี้
ว้าย เราไปดูของพี่ขวัญ
1 2 3 4 5 6
เดี๋ยวเราจะไปเล่น laser tag กันนะคะ ในช่องหมีแอนเนท เดี๋ยวเราทัก
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้คือคุยไปแล้ว แต่กล้องปิด
ใช่
เพราะมินไม่กดถ่าย ได้เหรอ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาเล่น
เล่นอะไรคะ
laser tag
เอยเป็น laser tag outdoor นะคะวันนี้ ก็ถ้าใครอยากไปดูไปดูช่องหมีนะคลิปนี้ลงช่องหมี
สองคนนี้ตื่นเต้นใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สองนี้ก็เป็นคู่รักคู่ใหม่นะคะ ของแข่ง YouTube ของเรา ใช่ไหมคะ
เฮ้ยไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลย
เดี๋ยววันนี้มินจะให้พี่ขวัญสอนพี่เนทพูดภาษาเหนือ
จริงเหรอ
ใช่
จะชมหมีว่าสวยมากๆนะครับสวยภาษาเหนือ งามแต่งามว่า
เอามาใหม่
งามแต่งามว่า
งามแต่งามว่า
โอ้โห
ได้ไหม
ไปได้
เชียงไฮ้
เชียงไฮ้ แปลว่าอะไร
เชียงรายเชียงราย
โอ้
นี่เป็นคำแรก
โอเคเอาอะไรอีก
พอเลิศจะจัดคำนี้หมายความว่าลื่นหกล้มแบบไม่เป็นท่า
พอเลิศจืดจ้าน
โอ้โห เก่งมาก
ได้ไหม
ชัดเลย
ได้
เอาอีกทีดิ
พาเลิศจืดจ้าน
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
อู้อู้กับเมือง
อู้กับเมืองใช่
เย่แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะ เบื้องหลังการถ่ายทำของ My Mate Nate นะคะ ใครที่อยากดูนะคะ สามารถไปดูคลิปเต็มได้ที่ช่อง My Mate Nate และ Nate and Me แล้วก็คลิปทำอาหารของทีม MNC ค่ะ สามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วใครที่อยากให้มิ้นทำคลิปแบบไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปนี้ได้เลย วันนี้นะคะมิ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ